สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูริณัฐ เขียวพล ป.6/5 เลขที่ 17 วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนั้นไล่สีกันนะครับ จะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมไปรอดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาไล่สีกันนะครับ ซึ่งสีแรกที่ผมเอามานั้นก็เป็นสีแดงไล่ส้มเหลืองนะครับ ผมจะเอาสีแดงไว้ข้างล่างนะครับ ก็ระบายไปเลยนะครับ ส่วนสีต่อมานะครับ เราก็จะเป็นสีส้มนะครับทุกคน เหลือบสีส้มมาระบายตรงกึ่งกลางเลยนะครับ เราจะระบายสีส้มทับสีแดงก็ได้นะครับทุกคน เพื่อให้มันดูมีมิตินะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้เรานั้นนะครับ ระบายสีเหลืองข้างบนสีส้มนะครับ ระบายทับได้เลยก็ได้นะครับ พอเรามาถึงเกือบสุดแล้วนะครับ เราไม่ต้องระบายเข้มไม่ต้องระบายอะไรนะครับ ให้เรานั้นระบายอ่อนๆนะครับทุกคน ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆระบายเข้มอ่อนเข้มอ่อนนะครับ ก็สีแรกก็ได้นะครับ เป็นสีแดงไล่ส้มเหลืองนะครับ สีต่อมานะครับ เราจะเป็นสีเขียวแก่ไล่เขียวอ่อนแล้วก็เหลืองนะครับ นี่นะครับระบายสีเขียวแก่นะครับ แล้วก็เขียวอ่อน ผมขออนุญาตระบายแล้วนี้ครับแต่เสร็จแล้วจะมาให้ดู เนี่ยครับ ก็ระบายเขียวอ่อนประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งกึ่งหนึ่งนะครับ ระบายทับไปเหมือนเดิมนะครับ ปัดสีออกนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราระบายสีเหลืองนะครับ ทุกคน แล้วก็ระบายสีทับสีเขียวอ่อนเหมือนเดิมครับ แต่ข้างบนอ่อนๆนะครับ ต่อมานะครับ เป็นสีน้ำเงินไล่ฟ้านะครับ ซึ่งผมจะเอาสีน้ำเงินครึ่งหนึ่งแล้วก็สีฟ้าครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ผมจะเอาสีน้ำเงินประมาณ ผมจะเอาเป็นสีน้ำเงิน 40% นะครับ และสีฟ้านั้น 60% นะครับ ระบายทับไปอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยระบายขึ้นครับ แล้วก็เริ่มเข้มนะครับ ให้ระบายอ่อนลงอ่อนลงครับ ต่อมานะครับ ให้สีคู่ที่เป็นการไล่สีคู่ที่ 4เลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลไล่เหลืองนะครับ นี่นะครับสีน้ำตาล เราจะสีน้ำตาล 40% นะครับ แล้วก็สีเหลืองอีก 60% นะครับทุกคน ระบายทับสีน้ำตาลเลยนะครับ ระบายประมาณครึ่งนี้นะครับทุกคน ให้เรานั้นเริ่มระบายอ่อนนะครับ ต่อมานะครับ เราจะระบายสีส้มไล่สีเหลือง ก็ระบายเหมือนกับสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลเลยนะครับ ใช่ครับ เราจะระบายสีส้ม กับสี เอ๊ะ ระบายสีส้มไล่สีเหลืองครับตะกี้ผมสับสนคืออันนี้มาอยู่นี้ ต่อมานะครับ ให้เราระบายสีเหลืองครับ โอ้ผมลืมระบายอ่อนครับ ก็อย่าลืมระบายอ่อนกันนะครับ มันจะออกมาดีนะครับ ต่อมานะครับ เป็นสีแดงไล่สีชมพูนะครับ สีสุดท้ายนะครับ คือสีม่วงไล่สีน้ำเงินฟ้านะครับ แล้วก็ระบายสีน้ำเงินเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ สีฟ้านะครับทุกคน ก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมระบายอ่อนช่วงเกือบสุดนะครับ ก็ การไล่สีของผมนั้นเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งสีคู่แรกนะครับ เป็นสีแดงไล่ส้มเหลืองนะครับ และสีต่อมานะครับ เป็นสีเขียวแก่ไล่ เขียวอ่อนและไล่เหลืองนะครับ ทุกคน และสีต่อมานะครับ คู่ที่สีอันไล่สีอันที่สามนะครับ เป็นสีน้ำเงินไล่ฟ้าต่อมาเป็นสีน้ำตาลไล่เหลืองนะครับ และต่อมานะครับเป็นสีส้มไล่เหลือง และรองสุดท้ายนะครับ อันที่6นะครับ เป็นสีแดงไล่ชมพูนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ อันที่7ของเรา เป็นสีม่วงไล่น้ำเงินฟ้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลาไปก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ